สวัสดีค่ะ ทุกๆท่าน อัปเดตการทำงานนะคะ นี่คือชีวิตของคนเมืองนอก มนุษย์เงินเดือน เช้ามาก็ต้องมาทำความสะอาดร้าน แต่ก็ไม่ได้ทุกที่นะคะ บางที่เท่านั้น หลังจากกวาดเสร็จแล้ว ก็จะมาถู ก็คืออัปเดตให้ดูกับหน้าที่การงาน นี่ค่ะคือร้านที่ทำงานนะคะ เป็นร้านนวดแผนไทยค่ะ ที่นี่แผนไทยแบบขาวสะอาดค่ะ ดิฉัน <laughs> ตัวดำแต่ทำงานขาวค่ะ <laughs> อย่าคิดมากนะคะ แต่ถึงแม้เงินเดือนจะน้อย แต่ก็พาลูกๆเดินได้ดีพอสมควร ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านรักงาน ซื่อสัตย์กับงาน ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ พยายามรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นคนไทย ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ก็คลิปนี้ก็จะแอบให้ดูร้านนิดนึงนะคะ ก็เป็นลักษณะนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าเจ้านายจะให้ถ่ายไหม แต่ก็ขอแอบถ่ายนิดนึงนะคะ ในเจ้านายค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้แบบนี้ค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ คนไทยในต่างแดน สู้ๆนะคะ ทุกๆท่านสู้ค่ะ สู้ คนไกลบ้านสู้ สู้มา 10 กว่าปีแล้วค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ อัปเดตให้ดูแค่นี้นะคะ ชีวิตของมนุษย์เงินเดือน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละเวลา เสียสละค่าเน็ตเข้ามาติดตามให้คนไกลบ้าน ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ขอบพระคุณจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ